พี่น้องทหารกองหนุนที่รัก ขณะนี้ ท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ ท่านจับจอบ จับเสียม จับคันไถเพื่อประกอบสัมมาอาชีวะของท่านอยู่ใช่ไหม วางมันไว้ซะก่อน บัดนี้ ชาติต้องการความช่วยเหลือจากพวกท่านทั้งหลายแล้ว
ข่าวประกาศของราชการ เรียกให้เรา ทหารรายงานตัวกันหลายรุ่น เราชาติต้องการ กำลังทหารเป็นทุน เหล่าทหาร กองหนุน เลือดคุกรุ่นอีกแล้วพี่ น้อง บก อากาศและลูกทัพเรือ ต่างก็ใช้ชาติเชื้อ เลือดเนื้อนักรบเลือดกอง ยามศึกครั้งใด หัวใจ มันคือ ขนอง คราเมื่อชาติเรียกร้องเชิญเพื่อนพ้องรวมตาย ครั้ง องค์ในหลวงและราชินี ศูนย์รวมชีวิตผู้มีพระคุณล้นหลัง ทั้งองค์ฟ้า หญิงและฟ้าชายข้าบาทเอากายคอยกำบังป้องราชบัลลังก์ ให้ยัง ยืนนาน กอดลูกอ่อนสะท้อนดวงใจ พ่อ ต้องทิ้งเจ้าไว้ เมื่อไฟลุกลามใกล้ บ้าน รักเมียแลูก พันผูกซาบซึ้ง ดวงมานรักชาติยิ่งใหญ่ไพศาล เหล่าทหาร กองหนุน พร้อมแล้ว